คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีคลีนเฟสในมือถือนะครับสำหรับคนที่ชอบแชร์ลงกลุ่มเยอะๆนะครับหรือโพสต์ขายในกลุ่มเยอะๆแล้วทำให้โดนปิดการมองเห็น ไปรับชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับคุณอยู่ในช่อง The Peat Brand นะครับผมพีท ดรเฟสนะครับเจ้าของแฟนเพจพีทที่ปรึกษาการตลาดนะครับผู้ให้คำแนะนำและปรึกษาเกี่ยวกับ Facebook โดยไม่ยิงโฆษณานะครับ สำหรับคนที่นะครับเคยคลีนเฟซด้วยคอมพิวเตอร์ก็ดีนะครับหรือว่าเคยมีโปรแกรมช่วยคลีนเฟสนะครับสำหรับแชร์แชร์เฟซลงไปในกลุ่มจำนวนมากแชร์ไลฟ์สดในกลุ่มจำนวนมากหรือโพสต์ขายในกลุ่มจำนวนมากแล้วโดนปิดการมองเห็น สาเหตุที่โดนปิดการมองเห็นเพราะว่าเรากำลังปล่อยสแปมซ้ำๆลงไปในกลุ่มจำนวนมากครับมันเลยต้องมีการคลีนเฟซครับ ซึ่งตั้งแต่ Facebook ปรับเวอร์ชั่นใหม่นะครับการคลีนเฟซก็ต้องปรับปรุงนะครับไม่สามารถคลีนในคอมพิวเตอร์ได้เพราะมันคลีนยาก วันนี้ก็เลยมาสอนวิธีการคลีนด้วยมือถือกัน สำหรับใครที่ยังใช้ Facebook เวอร์ชันเก่าได้อยู่นะครับผมจะสอนวิธีเช็คให้ว่าของคุณเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่ไปรับชมพร้อมกันครับ สำหรับใครที่เป็น Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับจะมีหน้าตาแบบหน้าจอนี้นะครับ ถ้าอยากกลับไปเวอร์ชันเก่านะครับให้กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วกดดูตรงนี้ครับ ถ้ามันกลับเวอร์ชันเก่าได้นะครับมันจะมีคำว่ากับ ฟีเจอร์รุ่นคลาสสิกแต่ของผมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับถ้าใครไม่มีก็แสดงว่าคุณจะต้องใช้วิธีที่ผมจะสอนในคลิปนี้ก็คือ คลีนเฟส ที่แชร์ลงกลุ่มด้วยมือถือนะครับสำหรับ คลีนเฟส ด้วยมือถือนะครับก็เตรียมมือถือได้เลยนะครับและทำตามพร้อมกับคลิปที่ผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง The Peat Brand และฝากเอาไว้ว่าถ้าใครต้องการแก้เฟซที่เข้าไม่ได้ต้องการเรียนการตลาดออนไลน์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สดนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ที่เป็นกลุ่มโรคที่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคนขายออนไลน์นะครับก็สามารถปรึกษาผมได้ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจโรคอ้วนโรคไขมันอุดตันที่เกิดจากการนั่งนานๆสามารถปรึกษาผมได้ ถ้ากด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเรียบร้อยแล้วทำตามกติกาเรียบร้อยแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ วิธีการคลีนเฟซด้วยมือถือนะครับแล้วก็เข้ามาหน้าจอมือถือตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปเข้าไปที่ Facebook ของเราครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่าบันทึกกิจกรรมครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่าตัวกรองมุมซ้ายบนนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกหมวดหมู่นะครับ แล้วเราก็หาคำว่ากลุ่มและกิจกรรมของคุณครับ แล้วเราก็เลือกโพสต์ในกลุ่มและความเห็นและความรู้สึกครับ ในส่วนของโพสต์ที่มีปัญหานะครับ ก็คือโพสต์ที่เราโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับ นี่ครับ ที่คำว่าคำว่าได้โพสต์ในเนี่ยครับ หรือได้แชร์นะครับ ตัวใหญ่เป็นคำว่าได้โพสต์หรือได้เพิ่มนะครับ แล้วก็กดตรงจุดสามจุดตรงนี้ แล้วมันจะมีคำให้ลบ เราก็สามารถลบได้เรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ ลบได้เรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นโพสต์ลบได้เลยนะครับ เราควรลบแบบไหน หนึ่งเลย เราไม่ควรมีโพสต์แบบนี้ค้างไว้ในกลุ่มจำนวนมากหรือนานเกินเจ็ดวันนะครับ ถ้าเป็นไลฟ์สดควรลบทุกวันนะครับ ถ้าเป็นโพสต์ปกติควรลบสามวันหรือเจ็ดวันครั้ง เพราะสามวันหรือเจ็ดวันครั้งเนี่ยส่วนใหญ่โพสต์เก่าๆจะไม่ค่อยมีคนเห็นแล้วครับ คนจะเห็น เห็นในเฟซแค่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันแค่นั้นนะครับ คนจะเห็นใน สามถึงเจ็ด วันแล้วก็จะไม่มีคนเห็นแล้วนะครับ ก็ควรไปลบซะนะครับ การลบก็เหมือนการเคลียร์สิ่งที่เราทำสแปมจำนวนมากลงไปใน Facebook อะครับ ยิ่งเราลบ ทั้งหมดเลยที่เราคาไว้เยอะครับ มันก็ยิ่งทำให้เฟซเราลดการมองเห็นด้วย ซึ่งผมจะมีการเคลียร์ตลอดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง The Peat Brand นะครับ วันนี้หวังว่าคลิปนี้การคลีนเฟซด้วยมือถือจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วลองไปใช้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ